เอาละครับก็อยู่กับผมคุณปออีกเช่นเคยนะอยู่กับเกม Warship อีกแล้วนะ วันนี้อยู่กับเรือ Bungo นะ หรือ Bungo วะผมไม่แน่ใจกันนะ เดี๋ยวผมขออ่าน Bungo แล้วกันนะ มีดียังไงต่างจาก Yamato ตรงไหน มาดูกันดีกว่านะเป็นสายแยกของ Yamato นะ นี่สายแยกเลยนะ สายแยกใหม่สายใหม่ เป็นลาดตระเวนประจันบานนะ โดยรวมก็คือปืนอยู่ที่สี่ห้าเจ็ดนะไม่ใช่สี่หกศูนย์นะ เหมือน Yamato ซึ่งสี่หกศูนย์ซึ่งมันต่างกันแค่สามมิลนะ สี่หกศูนย์ก็คือของ Yamato เนาะ Yamato เป็นสี่หกศูนย์นะนี่เห็นไหมสี่หกศูนย์นะ อันนี้ สี่ห้าเจ็ดนะห้ากระบอก ไอ้ห้าป้อมป้อมละป้อมละสองเป็นสิบกระบอกนะ แต่ที่ Yamato มีเก้านะมีน้อยมีน้อยกว่านะให้มีเยอะกว่านะ เยอะกว่า Yamato เลือดที่ แปดหมื่นสองพัน นะ ซึ่ง อ่า Yamato อยู่ที่ เก้าหมื่นเจ็ดพัน นะผมจำได้อยู่อ่า เก้าหมื่นเจ็ดพัน ต่อกันต่อสามหกเอ้ย เอ้ยถือว่า nerf ไปเยอะเลยเนี่ยแต่ว่านะอะไรมากลาดตระเวนประจันบานนะ ก็ก่อกันต่อที่ก็ไม่ได้เยอะเท่า Yamato นะเลือดก็น้อยกว่านะ แต่ก็ เอ เอ ที่ แรงกว่า Yamato นิดนึง ถึงขั้นเยอะกว่านะ แล้วก็ ความเร็วที่ สามสิบเอ็ดจุดห้า นะ Yamato ยี่สิบ กว่าๆนะยี่สิบแปดมั้ง คือคือความเร็วมันน้อยมากนะ ยี่สิบแปดจุดสี่ นะ โอ้เรือมันใหญ่กว่า <laughs> เรือมันหนักกว่านะ นี่ สามสิบเอ็ดจุดห้า นะเร็วกว่า Yamato นิดนึงแล้วก็ค่าพายที่ สิบสองจุดหนึ่ง นะพางเท่าลาดตระเวนเลยนะ กับเท่าลาดตระเวนเลยนะสิบสองกว่านี่แหละ พางเท่าลาดตระเวน แล้วก็อีกข้อพิเศษอันนึงก็คือนี่ มันคือ spotter แบบ High Precision นะคืออะไรนะ ก็คือไอเนี่ย มันจะเพิ่ม อ่าระยะยิงที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันน้อยกว่า spotter ธรรมดาเพราะว่า spotter ธรรมดาอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะแต่นี้เพิ่มแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามันไปลด ค่า dispersion ของกระสุนก็คือค่าการกระจายของกระสุนนะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ซึ่งทำให้ Bungo ยิงแม่นขึ้นนะจากที่ปกติเออผมลืมบอกไปว่า ไอ้ Bungo เนี่ย แม่นกว่า Yamato นะฮะแม่นกว่านะต่อให้ไม่ไม่ไม่ใช้ไอ้ spotting ตัวเนี้ยก็ถือว่ายังแม่นกว่าอยู่นะ ฮะ ซึ่ง Bungo ก็พอกดใช้ไปปุ๊บก็นั่นแหละก็ก็ลดไปอีกนะเพิ่มความแม่นไปอีกนะ ทำให้บัง Bungo แม่นกว่า Yamato นะฮะ ถึงแม้ปืนมันจะเล็กไปหน่อยนะปืนมันเล็กแค่สามมิลเองนะมันไม่มีปัญหาหรอก คนเล็งแม่นๆยิงเน้นๆก็ น่าจะถูกใจกับลำนี้นะ มาพวกสาย snipe เลยนะ snipe ไกลๆ แม่นๆโดนจังๆนะ ก็นี่แหละ Bungo ตัวเลือกที่ดีนะ ถามว่า ดีกว่า Yamato ไหม สำหรับผมมันก็ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นนะ โดยรวมมันเป็นทางเลือกมากกว่านะ อย่าง Bungo เนี่ยสำหรับผมเนี่ย สำหรับคนที่แบบชอบ snipe ไกลๆยิงไกลๆแล้วก็แบบไม่ค่อยชอบโดนแบบโดนยิงเท่าไหร่อ่ะคือแบบเป็น snipe แบบเป็น sniper เลยอ่ะ sniper จัดๆเลยอ่ะ Yamato อย่างน้อยอ่ะมันยังพอแทงได้อ่ะเพราะ Yamato เลือดมันเยอะแล้วก็เกราะมันหนานะ แต่ Bungo โดนโดนสกิดนิดหน่อยก็เจ็บละนะ เพราะว่าเกราะมันไม่ได้หนาอะไรนะ บวก บวกกับอาระยะยิงที่สั้นนะสั้นกว่า Yamato นะ แต่ก็แลกมากับความแม่นปืนนี่แหละนะที่ไกลที่แม่นสุดๆเลยนะ ก็โดยรวมแล้วสำหรับนี้ ถ้าเป็นผมถ้าเป็นผมผมอาจจะแนะนำว่าไปปั้น Yamato ก่อนน่าจะดีนะ หรือถ้าเป็นไปได้ก็ปั้นควบคู่กันเลยก็ได้นะแบบเออคุณเล่นนากาโตะใช่ไหมจากนั้นอ่ะคุณอ่ะไปอามากิก่อน จากนั้นอ่ะอ่ะ คุณก็เล่นอามากิอ่ะ อาจจะเล่นจนเอียนคุณก็ไปเล่นนากาโตะเพื่อที่ไปปลดไอยามิฮิฮาริ ใช่ไหม อ่ะแล้วคุณก็เล่นอามากิควบคู่กับไอ้สอยเนี่ยเออไปเรื่อยๆอ่ะคุณได้อิสโมปุ๊บเอ้ยคุณปลดอิสโมว่ะคุณก็เล่นนี้ไปไปปลดไอ้นี่ แล้วก็เล่นสอยเนี่ยควบคู่ไปจากนั้นอ่ะ อ่ะปลดไอ้นี่ก่อนก็ได้หรือ อ่ะกด Yamato ก่อนก็ได้ ก็คือมัน มันไม่ได้มีแบบปัญหาอะไรมากคือมันเพราะมันเป็นสายแยกนะ สำหรับผมทั้งคู่ดีนะทั้งคู่คือว่าดีเลยนะ คือเอาไว้แลกแก้เล่นแก้ตัดเลี่ยนนี่แหละนะเพราะว่าอิซุโมะนี่ก็โอ้โห เอาจริงนะถ้าเกิดไม่มีเรือบ้านเนี่ย Yamato น่าปั้นง่ายอย่างเดียวนะ อันนี้คือทำให้ Yamato ปั้นยากขึ้นโดยใช้เหตุเลยนะ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนว่าเรือนี้มันเกิดมาทำไมนะ <laughs> เหมือนแพลอยน้ำอยู่รู้เลย โล่งโล่งเนี่ยเนี่ยไว้ทำไมที่ตรงเนี้ยเตะบอลเหรอ โอเค เออ ลืม skill ผู้การนะ skill ผู้การตามนี้เลยจ้า นะ ก็เน้น considerable โหลดไวขึ้นนะ เพื่อที่จะเราจะได้ใช้ ที ที ขึ้นนะ เพราะว่า considerable อ่ะถือว่าเป็นจำเป็นสิ่งจำเป็นเลยสำหรับเรือลำนี้นะ ไอตัว Spotter Aircraft นี่แหละ แล้วก็ คุณอาหันปืนให้ไวขึ้นนะ เอาจริงมันหันปืนไวอยู่แล้วล่ะ แต่ว่าอัพให้มันไวขึ้นไปอีกนะ แล้วก็อ่าเป็นไอ้นี่นะ Adrenaline Rush ก็คือเพื่อให้โหลดปืนเร็วขึ้นนะ เมื่อโหลดเลื่อนเลื่อนรถนะ แล้วก็พรางตัวนะ ส่วนที่เหลือควรจะเอาไปอัพส่วนของความเร็วก็ได้ หรือ หรืออยากให้เรือถึกทนใช่ไหมคุณก็ไปอัพนี่ก็ได้นะสำหรับไฟนี่ก็ก็ได้เหมือนกันนะ อันนี้แล้วแต่เลยนะ ส่วนตัวผมว่าถ้าเป็นผมก็ผมอาจจะอัพไอ้ตัวเนี้ยดีกว่าเนาะเพื่อให้แบบมันฮิวเร็วขึ้นนะ เพราะว่าปกติไอ้ <coughs> ไอ้ Bungo มันเลี่ยงปะทะอยู่แล้ว มันไม่ควรโดนยิงติดไฟเยอะอะไรขนาดนั้นนะ โอเค จบไปแล้วสำหรับ Bungo นะ ส่วนประวัติก็เป็น ก็มันก็ไม่มีนะเป็นแบบแป้นนะ ซึ่งสายวิจัยต่อจากไอ้ยามิไอ้เนี่ยยามิฮาริอะไรเนี่ยอ่ายูมิฮาริเออยูมิฮาริซึ่งญี่ปุ่นมีโครงการหนึ่งโครงการแปดแปดนะ โครงการแปดแปดก็คือ โครงการที่จะต่อเรือ battleship แปดแปดลำ แล้วก็เรือลาดตระเวนแปดลำนะ โครงการแปดแปดนะ ซึ่งเหนือนั้นก็จะมีอ่ามีพวกอามากิเนี่ยอามากิ มีอามากิแน่ๆละ แล้วก็มีไอ้พวกคากะอ่ะพวกพวกโทสะฮากะอะไรพวกนั้นนะอ่ะแล้วก็พวกซาโอะก็หนึ่งในนั้นนะซาโอะซาโอะก็หนึ่งในนั้น แล้วก็รู้สึกจะเป็นไอ้พวกของไอ้พวกสาวซาอุเนี่ยนะถูกแล้วแต่ไม่แน่ใจว่าไอ้ทาคาโอะคามันนับเปล่านะ แต่ว่าซาอุมีแน่นะโอกาสแปดแปดนะ แต่ว่าสุดท้ายยกเลิกไปเพราะว่าอ่าเนื่องด้วยสนธิสัญญานาวิกวอชิงตันนะ คือห้ามต่อนะ ก็เลยทำให้เป็นโครงการที่โดนพับเก็บไปนะ เหลือไว้แค่ชื่อนะ โครงการแปดแปดนะทำไมมีอะไรมากสำหรับ Bungo นะ Bungo นะ ก็ส่วนตัวปั้นเก็บไว้ก็ดีนะก็เรือดีอยู่นะ แต่ว่าอาจจะต้องใช้ต้องใช้ skill play เรื่อง sniper elite หน่อยนะ คือการ snipe ที่ความแม่นยำนะ แต่ snipe เยอะไปก็ไม่ดีนะ โดนด่านะ <laughs> ทำภารกิจด้วยนะ ช่วยเหลือเพื่อนด้วย นะ จะเป็นยังไงนะก็ติดตามดูมาได้นะไปเลยแมตช์ ของบังโกะ อยู่กับแมตช์ <coughs> ของบังกุนะหรือบุนกุดีวะ <laughs> เรียกอะไรก็ช่างเถอะนะอยู่กับบุงบังกุแล้วกันนะขอเรียกบังกุแล้วกัน ต้องอ่านบุนโกะป่ะเออต้องอ่านบุนโกะนะ ก็โอเคนะเรือยาวของเราเรือหางยาวของเรานะ <laughs> เอาจริงก็ยาวจริงนะ ยาวกว่า Yamato อีก Yamato หน้าดูสั้นไปเลยเรือเรือเนี้ย นะ
さてさて、
กงกงกี้เน่ อยากกินมาเสียว เดี๋ยวอ่า ผมเพิ่มเสียงได้ปะเดี๋ยว ผมขอเพิ่มเสียงแป๊บนึง อ่าเพิ่มเสียงยังไงนะ อันนี้ก็เต็มแล้วนี่หว่าโอเค เราเพิ่มเสียงในเกม อ่า audio นะ เอาสัก อ๋อ audio หูฟังผมมันเบาโอเค ผมลืมไปอ่า โทษทีนะ หรือเพิ่มเสียงหูฟัง โอเคแล้วผมว่าพยายาม standby อยู่ไกลนะคือพยายามแบบอย่าปะทะนะ เขาว่าถ้าปะทะแล้วเราเสียเปรียบนะเรือมันยาวด้วย เรือก็บางนะ ก็ตอนนี้ฮอลแลนด์พยายาม อ่าตียุงอยู่นะตียุงอยู่นะตบยุงตบยุง อ่า ตอนนี้ยังไม่เจอใครนะครับเพราะว่า อ่า ดูสิ <laughs> ฮอลแลนด์ไม่ spot นะฮอลแลนด์มันฮอลแลนด์มันพังแย่นะเมื่อกี้ตียุงอยู่ อ่า ส่วนเปโตก็ไปทางด้าน อ่าตรงเกาะนู้นละนะ เราเล่นช้าๆอย่างเงี้ยไม่รีบครับไม่รีบ อ่าแต่เออแต่ผมว่าสุดเร่งสุดแล้วนะโอเคเจอโยชิโนะนะ เราจะเพิ่งมา โอเค เจอยามะนะยามะของ skin นี้อ่า คือเรากดเครื่องบินเลยฮะ แล้วก็ยิงไปเลยฮะ คือกดเครื่องบินเนี่ยผมเอาเรื่องของ อ่าลดค่าไอ้นั่นลดค่าเขาเรียกว่าลดค่า dispersion นะค่ากระจายกระสุนนี่แหละ คือไม่ได้เอาระยะนะมันจะไม่เหมือน Yamato ที่จะเอาระยะนะ แต่ว่านี่คือลดค่า dispersion แทน <coughs> โอ้ย อืม เมื่อกี้เห็นเรือพิฆาตตรงนู้นนะ โอเค เอลบิงนะยิงไปเลยนะยิงซัดไปเลยคือถ้าเกิดเราฆ่าเอลบิงได้ก็ฮอลแลนด์ก็แคปสบายละ นะยิงไป โดนห้านัดฮะจุกๆนะ เอลบิงยิงใส่ เมื่อกี้โอเค เอลบิงตายนะ ทีนี้เราทีนี้ก็ไอฮอลแลนด์ก็สะดวกละ <coughs> อ่าโอเคยีสมอลเลนนะฮะสมอลเลนนี่น่าจะปวดแคปของฮอลแลนด์นะ ก็เมื่อกี้ไปบ้องยิงผม นะ อ่าอันนี้ incomparable นะ ยิงใส่ไปมองแล้วกัน นะ อ่าตัวอิมยามะฮะมีโยชิโนะ ผมละ ไม่น่าไม่น่าโดน อ่าโดนแต่โดนก็เด้งเพราะว่าเกาะมันหนาอยู่เวมองอะ <laughs> เรือก็ช้าแต่วิ่งมาถึงนี่ได้ไงวะน่าจะแบบว่าจ่ายตรงนั้นนานละ โอเคนะในสยามโตะนะ ยิงไป โดยรวมก็ยิงธรรมดาโดยที่ไม่ต้องเปิดเครื่องบินน้ำก็ก็ถือว่าแม่งใช้ได้อยู่นะมันไม่ได้แบบขี้เหร่อะไรมาก น่า <coughs> จะพอๆ Yamato เลยล่ะ เผื่อจะเยอะเยอะกว่าเยอะกว่า Yamato นะโอ้จุกไปเลยเมื่อกี้ นะเรารีบเรารีบแล่นเลยดีกว่าดันเลยดีกว่า เพราะว่ามันจะสภาพมันสไนด์ระยะสิบโยชน์นะ <coughs> มีสมาร์ทส่วนโพสฮะชิมะ ชิมะมาละแล้วตอนนี้ก็ไอสมองเล็กนะ <laughs> สมองเล็กยิงอยู่ จะโยชิโนะฮะเอาโยชิโนะเลยฮะโยชิโนะซีง่ายกว่านะยิงไปเลย รีบแล่นเลยฮะรีบตามเพื่อนไป อ่าตอนนี้ผมระวังอยู่เพราะว่าผมกลัวว่าไอ้ Yamato จะซัดเรานะอ่าไม่โดนเมื่อกี้เอาเดี๋ยวเรารีบแล่นเลยดีกว่า นะตามเพื่อนตามเพื่อนให้ทันเพราะว่าเดี๋ยวเราไม่ได้ผลงาน ยิงยิงโยชิโนะเลยฮะซีง่ายเพราะว่าสมอลเล็กมันอยู่ในเกาะยิงยังยิงลำบากอยู่ <coughs> ชิมะตอนนี้โดนยุงตอม ไม่สนฮะตอนนี้สนโยชิโนะฮะโดนไหมสองซี่ฮะ จุกอ้วกไปดินะชิมะตาย <laughs> แต่ไม่เป็นไรนะ แค่นี้ก็ฟินละทีโยชิโนะสองจุดนะ <laughs> อ่าฮะ โอเคยิงไปก่อนเผื่อโดน ถ้าโดนไม่กี่นัดก็โยชิโนะน่าจะไปหวัดละ โอเค เรารีบแล่นเลยดีกว่ารีบตามไป ตอนนี้คือทีมฝั่งมันเริ่มถอยละ เว้นเวมองนะผมกลัวเวมองแหละ ไม่ผมเวมองน่ากลัวกว่า Yamato อีก <laughs> ปืนมันแม่นแล้วก็ปืนมันก็ไล่เรียกกันด้วย โอเคเมื่อกี้ไม่โดนโยชิโนะนะเอามอต้ามันโปรนะฮะ อืม รีบแล่นไปเลย ฮะ ตอนนี้คือเราไม่เห็นใครเลยเพราะว่าเนี่ยเขาเสียมากเอา Yamato เลยก็ได้ ยิงไป Yamato skin อะไรของควาย
火力の
<laughs> skin ตำนานเลยนะ skin นั้นนะ กี่ปีที่แล้วอะตอนนั้นอะโอ้โหหลายปีเลยนะ ตอนนั้นผมยังอยู่ ยังอยู่มอต้นเลยมั้งเนี่ยมปลายมั้งเนี่ยใน skin บ้านนั่นอะ
皆さん、火力のサポートをお願いします。やっつけるぞ。あいあいさー。
<laughs> รีบไปเลย ก็โดยรวมก็ถือว่าเล่นเร็วกว่า Yamato นะแต่ก็ไม่ได้เร็วอะไรมากนะสำหรับไอ้บาโกะนะ ไอ้อิมคอมพาราโบนี่ก็เรือเหล็กบ้านี่ก็ ยิงไปเถอะ <laughs> เผื่อโดน กูไม่มีอะไรทำนะ ไม่ใช่หรอก ยิง Yamato ก็กูขี้เกียจยิงแล้วไอ้เหี้ยไกลเกิน อ่ะเจอเวมองแล้วเวมองก็คือเวมองเนี่ยข้อเสียคือมันเรือมันช้านะก็เลยทำให้แบบว่าเราเห็นว่ามันแทบจะไม่ขยับเลย <coughs> แต่ก็ระวังด้วยปืนมันแม่น ทำมาแล้วแล้วโอเค อันนี้พยายามแบบว่ายิงกระสุนให้มันย้อยลงใส่เวมองนะแต่ไม่น่าได้ผลละ รุ่นนี้สิ่งยิงใส่ Yamato น่าจะคุ้มกว่า นะ ไม่รู้เนี่ยมันมันนัดเดียวแล้วก็เลือดมันลดน้อยด้วยเลือดมันถึก <coughs> ก็ไม่เข้าใจว่าอเมริกาเคยมีแผนบ้าๆบออะไรอย่างนี้ด้วยเหรอวะ มันอย่างกับซุปเปอร์การเคลื่อนที่อ่ะ โอเคยิงไปอันนี้กะพลาดไปเองเพราะว่าผมคิดว่าเวมองจะช้าเนี่ย กระสุนมันกระจายกันวะ <coughs> โอเครีบโอเคเรา เรารีบแล่นเลยดีกว่า รีบแล่นไม่ใช่เรารีบหลบกระสุนเวมองกระสุนมัน ปืนควาย อย่าไปยิงไซ อุ้ยเจ็บ กดคิวก่อนนะ นัดนี้ กูขอได้เถอะ <laughs> ไปสนแล้วเวมองก็สน Yamato ตัวเนี้ย บังอาจยิงเจ็บ <laughs> คือเป็นน้ำมาละ <coughs> รีบแล่นเลย กูจะไล่ Yamato มาเดี๋ยวนี้แหละ
観測機ゴーゴー。
กดเครื่องบินน้ำ เล็ง Incomparable หรือสักลำนึงอะ เดี๋ยวชิโน่ก็ได้เดี๋ยวชิโน่ก็ได้ยิงอยู่ โอเค โจทย์เก่าเรา ไม่ใช่จำเลยเก่า ไม่ใช่โจทย์ ไม่โดนนะมันหักทัน เมลต้าก็ปล่อยต่อใส่ไม่ต้องสนใจมันนะ ต่อเราแข็งอยู่แล้ว
ギャ
เอหนาด้วยแถวนั้น มันไม่อันนั้นหรอก
助けてヘルプ援護援護。
ยิงใส่โยชิโนะฮะหลังแกมัน โอ้เพื่อนเราจะตายแล้วเราข้างๆนั่น อันนี้ก็กาสูงไปหน่อย เออเออแต่อย่างนั้นก็ลดได้เยอะอยู่ เรารีบแล่นเลยดีกว่า ไอ้เบมองไปไหนแล้ววะ มองไปมองหนีอยู่
熱燃えてますよ。
นะ โอ้ จุกนิดเจ็บเจ็บเจ็บหน่อยนะตอนนี้รีบแล่นเลยนะเดี๋ยวไล่ไม่ทัน ไอ้โอ้ยเหลือไว้ทำไม เกือบได้โยชิโนะแล้วเนี่ย
あとちょっとで勝てる。でも油断はダメですよ。
โคตรเซ็งเลยเวลาเล่น Warship แล้วเป็นอะไรอย่างเงี้ย ไม่น่าไม่น่าได้ละไอโยชิโนะเนี่ยกดคิวรอ มีมอลต้า
直った。
ยิงใส่มอลต้าแหละ
これで大丈夫。
<laughs> ไม่รู้ว่าเดินหน้าถอยหลังอะยิงไปก่อน <laughs> เผื่อมันโดน เก็บแต้มเก็บสกอร์เก็บ damage เก็บทุกอย่าง รีบแล่นเลย อือโอเคอย่างน้อยก็เข้าเราก็ยิงสะเก็ดมันได้นิดนึงนะ <coughs> นามะยิงใส่ หักเรือเลยเดี๋ยวนี้
ちょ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 。
ต่อใครไม่รู้ เราสอนมันก่อนตอนนี้สอนกระสุน Yamato ก่อนอือโอเค เจ็บนิดหน่อย
皆さん、あの艦艇を集中攻撃じゃ。
ต่อฝั่งนู้นอืมเล็งไม่ได้หลังเกาะ เพื่อ หลังเกาะจริงด้วยโอเค นะปล่อยให้เปโตรทำแล้วกัน เราเอา Yamato ก่อน <laughs> เพราะไงเราไล่ไล่ เสียเปรียบอยู่แล้ว แต่น้อยฝั่งนู้นเสียเปรียบเพราะฝั่งนู้นมาเสียเยอะมาก เรา Yamato ก่อน แล้วตอนนี้สนไอ้ น่าสนไอ้ไอ้นาโปลี อืมกะสูงไปหน่อยเมื่อกี้ เพราะเพราะคิดว่ามันหักเรือขึ้นไง นาโปลีโอ้โหนาโปลีแม่งใจสู้มากเลยอะแต่ผมผมทำไม่ได้ขนาดนั้นนะ ปืนลองมันเท่าไหร่วะนั่นน่ะปืนลองไกลอยู่นะนาโปลีอ่ะ นะเวมอง อืม สียากนะเวมองอ่ะ อืมหักเรือหันหน้าเรือใส่แล้ว แต่นะรถรถรถอะไรกระแทกได้ เออโอเค ยีใส่ไปมองนะ เห็น Yamato เลือดห้าพัน ขันมาขัดมือฮะ <laughs> เดี๋ยวนึง เอออยากยิงใส่ Yamato อันหนึ่ง อันนี้อยากยิงใส่จริงๆนะ เห็นเลือดมันน้อยแต่ลองลัดดู เหลือสองพันนะ สกิดนิดหน่อยเดี๋ยวมันก็ตายแล้วเอาเลย อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งคะแนนเต็มแป๊บนึง แกตายแล้ว นั่นแหละ <laughs> ตอนตอนวิสุดท้าย จะมาตก ได้คิวมาฮะ เก็บผลงานนะอย่างน้อยก็มีผลงานได้ดูเล่นนะจม Yamato ได้ลำหนึ่ง <laughs> นี่ก็ได้เหรอ โอเคนะ damage แสนหนึ่งนะ ก็ผมว่าคนอื่นน่าจะทำได้เยอะกว่านี้แหละนะแต่ว่าอันนี้เอาไปดูให้เป็นตัวอย่างนะสำหรับ Bungo Bungo สักอย่างนะ ก็ สำหรับเรือนี้นี่ สำหรับผมก็ ไม่ได้ต่างจาก Yamato มากแต่ว่าข้อเสียใหญ่ๆเลยก็คือ ก็คือเรือที่ค่อนข้างบางแล้วก็ อ่าแล้วก็เรื่องของระยะสั้นกว่า Yamato นิดนึงนะแต่ แต่ว่ามันสำหรับผมผมว่า มันก็ดีแหละมันดีแต่มันอาจจะต้องใช้ skill play ได้นิดนึงนะใช้ skill เยอะกว่า Yamato นิดนึงเพราะว่ามันเรือมันบางนี่แหละนะ แล้วก็ การเข้าทำอะไรเนี้ยบวกกับเครื่องบินน้ำเนี่ยมัน มัน มันเขาว่ามีเวลาที่สั้นมากนะ คือเวลาใช้ต้องคิดดีๆด้วยนะ ว่า ว่าควรใช้ตอนไหนไม่ควรใช้ตอนไหนนะก็คือแบบว่า คือเครื่องบินน้ำส่วนใหญ่เขาใช้แบบ ใช้เขาเรียกว่าอ่าลด dispersion นะ เพื่อให้กระสุนมันแม่นขึ้นนะส่วนใหญ่ทำนี้มากกว่าที่เป็นเพิ่มระยะเหมือน Yamato นะ ก็เป็นไงบ้าง Bungo นะก็ สำหรับผมแนะนำให้ปั้นนะก็ปั้นคู่ๆ Yamato เลยก็ได้นะมันไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะมันสายมันสายแยกเฉยๆนะ สำหรับวันนี้ก็ ขอจะขอตัวลาไปก่อนนะครับก็ชอบก็กดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยเป็นกำลังใจต่อๆไปนะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายทุกคนนะบ๊ายบายบูเย่บูบ๊ายบาย